แถนเป็นความเชื่อดั้งเดิมของคนที่พูดภาษาตระกูลไทยกระไดพบความเชื่อลักษณะนี้ในคนไทยกลุ่มต่างๆตั้งแต่บริเวณจีนตอนใต้ตอนเหนือของเวียดนามลาวและไทย แถนหลวงเปรียบเสมือนเทพเจ้าสูงสุดของคนตระกูลไทยเป็นศูนย์รวมแห่งจิตวิญญาณเพราะเชื่อว่าเมื่อคนเราตายไปแล้วขวัญจะเดินทางขึ้นไปอยู่เมืองแถนและกลายเป็นแถนมีอำนาจดลบันดาลดีหรือร้ายให้กับคนบนโลกมนุษย์ ทำให้ผู้คนมีการประกอบพิธีกรรมเพื่อเคารพบูชาแถนผ่านการร่ายรำและเสียงดนตรีโดยเฉพาะเสียงแคนที่ส่งผ่านจากเมืองคนสู่เมืองแถน จากหลักฐานที่ปรากฏอยู่มากมายอาทิเช่นภาพวาดบนผาลายจ้วงในเขตปกครองตนเองชนชาติจ้วงมณฑลกวางซีประเทศจีนที่พบภาพการประกอบพิธีกรรมเพื่อบูชาแถนและลวดลายของกองมโหระทึกในวัฒนธรรมดองซอนที่มีการเป่าแคนและร่ายรำเป็นสัญลักษณ์การบูชาแถนที่ส่งผลมายังกลุ่มชาติพันธุ์ที่พูดภาษาตระกูลไทยกระไดกลุ่มต่างๆซึ่งได้สืบทอดยาวนานมานับพันปี กลุ่มชาติพันธุ์ลาวเป็นกลุ่มชาติพันธุ์หลักของจังหวัดศรีสะเกษใช้ภาษาในตระกูลไทยกระไดตั้งถิ่นฐานกระจายอยู่ทั่วทุกพื้นที่ของจังหวัดส่วนใหญ่นับถือพุทธศาสนาร่วมกับความเชื่อดั้งเดิมโดยเฉพาะความเชื่อดั้งเดิมเรื่องแถนยังคงฝังรากลึกในวิถีของกลุ่มชาติพันธุ์ลาวในศรีสะเกษอย่างเหนียวแน่น รูปแบบความเชื่อและพิธีกรรมเกี่ยวกับแถนของกลุ่มชาติพันธุ์ลาวในจังหวัดศรีสะเกษมักเกี่ยวพันกับชีวิตผู้คนตั้งแต่เกิดจนตายโดยเฉพาะเมื่อเกิดอาการเจ็บป่วยอันหาสาเหตุไม่ได้โดยมีความเชื่อว่าขวัญอาจจะหลุดลอยหนีห่างร่างกายทำให้เกิดอาการเจ็บป่วยจึงได้ทำการเสี่ยงทายหาสาเหตุของอาการป่วยเมื่อทราบว่าการเจ็บป่วยที่เกิดขึ้นนั้นเกิดจากการกระทำแถนจะมีการควดหรือปัดเป่าสิ่งไม่ดีออกไปแล้วจึงเข้าสู่ขั้นตอนของการเยียวยารักษา
โอ้ยเป็นดังมนเด้อเจ้าผู้บ่าวให้ท่านตาว อันคู่โปกให้ลวงเขาสิผู้เงาจะลวงลง มีมังไปมาลมสิอุ้มหาอุ้มมาตองยาสวย ขวัญแกนเจ้ามาพร้อมกูสูง บ่อยพบอันหารบ่อยพ่านอันหายเด้บัดที่นี่ช่วงเจ้าเบาบาง แต่ว่า เอาสู้องค์สู้ตนสู้ผู้สู้คน
ที่เอามาทั้งหมอหมานำ
เอาจับเลยล่ะ
หมอหมาเนี่ยที่แล้ว
พ่อยากต่อคอยบ้า ไว้ได้ง่ายๆเด้บัดที่ โอ้ยใจประสงค์ตรงกลางดง ว่า โอ้ยใจประสงค์ที่ทางกลางบ้านว่าดง
โอ้ยจะเป็นผู้จบผู้งามนะนางสายฟ้านี่
โอ้ยสอยฟ้าเอ้ยเนื้อจะอ่อนปานคนลิงลม ยิ่งเจ้าผมปานล่อไป ไปมา พ่อจะห้อยหน้าแม่ โอ้ยพ่อจะขอ
ความเชื่อความศรัทธาในแถนที่สืบทอดยาวนานมานับพันปี ยังคงมีลมหายใจในแดนดินถิ่นศรีสะเกษแห่งนี้ และคำไหว้วอนจากเมืองคน ยังคงถูกส่งไปยังเมืองแถน ผ่านเสียงลำเสียงแคน และการร่ายรำไม่เคยขาดหาย
ของน้องเจ้า ไว้เจ้าเจ้าขึ้นของตา แม่ ไว้เจ้าตอดตะเนือ